สดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับการติวกันต่อนะครับนักเรียนมาถึง part ที่ สิบหก แล้วเนาะสำหรับคอร์ส Speed Up กพภาคกตะลุย หกสิบ วันจนถึงวันสอบนะครับ เราอยู่ในเรื่องของตารางเนาะและวันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายครับของตาราง ซึ่งครูสอนทั้งวิธีตรงและวิธีประมาณค่า ณ ตอนนี้เราอยู่ในวิธีประมาณค่าในครั้งที่ สี่ ครับ ซึ่งครูสอนตาราง สอง แบบนักเรียนทราบอยู่แล้วเนาะการคิดกับการคิดแบบวิธีตรงกับการคิดแบบวิธีประมาณค่า ซึ่งทุกคนทราบอยู่แล้วล่ะ วิธีประมาณค่ามีข้อดีคือเร็ว แต่โอกาสพลาดก็มี แต่วิธีตรง ข้อดีคือทำถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้เวลา ก็ขึ้นกับการบริหารเวลาในห้องสอบแล้วกันเนาะ ถ้าเรียนเวลาเหลือทำวิธีตรง ถ้าเวลาไม่เหลือก็ประมาณค่าเอาครับ โอเคนะ มาในวันนี้มาในส่วนสุดท้าย สมมุติข้อสอบถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้องแบบนี้ครับ นักเรียนต้องทราบว่าเวลาสอบจริงอะถ้าโจทย์ถามแบบนี้คือว่าถือว่ามันเป็นข้อสอบที่ยาว และก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ช้า ครั้งแรกที่นักเรียนควรทำคือข้ามก่อนแล้วค่อยย้อนมาทำครูไม่ได้บอกให้ทิ้งนะ บอกให้ข้ามก่อน ข้ามแล้วค่อยกลับมา เคลียร์นะครับ อันเนื่องมาจากอะไร ข้อสอบที่ถามว่าข้อใดถูก ข้อใดผิด มันเป็นข้อสอบที่ต้องคิดทุก choice พอนักเรียนคิดทุก choice ใช่ไหมคิดทุก choice มันเกิดอะไร เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าช้า จำไว้นะครับ จะข้อง่ายข้อสั้นข้อยาวคำตอบก็คะแนนพอๆกัน ดังนั้นนักเรียนต้องข้ามไปทำข้ออื่นก่อน โอเคนะครับ แล้วเวลาเหลือค่อยมาทำข้อนี้ ครูสอนไว้ชัดเจนแล้วเนาะ การทำข้อสอบในห้องสอบมันไม่ได้เหมือนการพูดนอกห้องสอบ ใครพูดนอกห้องสอบมันก็พูดอะไรก็พูดได้นะ แต่ในห้องสอบมันกดดันเวลามันก็เร็ว ดังนั้นบริหารเวลานิดนึงเนาะ ถ้าเจอข้อสอบที่ถามว่าข้อใดถูกข้อใดผิดแบบเนี้ย ถือว่าเป็นข้อสอบที่ยาว เป็นข้อสอบที่ช้า ให้เรียนกระโดดไปทำข้ออื่นก่อน แล้วเวลาเหลือค่อยกลับมาทำเคลียร์นะครับ อ่ะมาดูข้อสอบกันเลย ก่อนจะไปถึงข้อสอบมาให้เรียนดูเล่นๆนิดนึงเนาะ ใครไม่เคยมาติวช่องของครูนะครับ สิ่งแรกที่เรียนควรทำคืออะไร หาไม่เจอ search อาจารย์ศักดิ์ชัยเนาะ ก็จะเจอครูครับ อาจารย์ศักดิ์ชัยกวิทักษ์ตามนี้เนาะ แนะนำให้เรียนกด subscribe ครับ เวลาครูอัปเดตคลิปจะได้ไม่พลาด จากนั้นแนะนำให้เรียนกด สอง อันครับ ลองกดดู กด community ครับ อันนี้จะเป็นคอร์สครับ คอร์สติว ที่มันจะเป็นสารบัญเนาะ สารบัญให้เรียนคล้ายๆกับอยู่คล้ายๆกับ Facebook อ่ะประมาณนั้น ลองกดดูกันเนาะ กดดูกดดู ชุมชนนะครับ ภาษาไทย ต่อมาอีกอันหนึ่งที่ครูอยากให้เรียนกดก็คือว่า playlist เนาะ ตรงนี้ ครูมีทุกอย่างให้เรียนครับ playlist แปลว่าอัลบั้มใช่ไหมเรียงอ่ะ ครูทำอัลบั้มแยกไว้ให้ว่านักเรียนจะเรียนอะไรถูกไหมครับ อันนี้ช่วยให้นักเรียนสะดวกขึ้น อ่ะ ให้ดูเล่นๆ สมมตินักเรียนกด playlist ตรงนี้เนาะ เจออะไรบ้าง เห็นไหม เจอสิ่งที่ครูทำไว้ให้ Speed Up อยู่นี่เนาะ คอร์ส Speed Up ตอนนี้มีกี่ตอนแล้ว สิบห้า วันนี้เป็น สิบหก ครับ เห็นภาพใช่ไหม ครูหนูอยากติวเงื่อนไขสัญลักษณ์นี่คอร์สติวเงื่อนไขสัญลักษณ์มีห้าตอนเรียนให้ครบข้อสอบมีให้เนี่ยเงื่อนไขสัญลักษณ์ สองปีเนี่ยสองข้ออีกอีกสามข้อห้าข้อเห็นไหมจะดูอะไรก็มีหมดสุดแล้วแต่นักเรียนจะดู ครูอยากให้ช่องของครูเป็นช่องแห่งการเรียนรู้นักเรียนอยากจะรู้อะไรก็เข้าไปเรียนได้ซึ่งครูสอนถูกอยู่แล้วไม่ต้องกังวลโอเคนะครับนักเรียนสามารถเอาไปใช้สอบได้จริงเนาะแต่ณตอนนี้เราอยู่ในคอร์ส Speed Up ครับก็ตามมาด้วยกันนะถึงตอนที่สิบหกครับมาเรียนกัน อ่ะตามภาพ เรียนกับครูเรื่องตารางมานานแล้วเนาะนี่คือข้อสอบจริงจากกพเนาะ ปีนี้สี่อะไรครับสี่เก้าเนาะตารางสี่เก้าครูตัดมาอันนี้ตารางสี่แปดอันนี้เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เนาะสั้นๆใช่ไหมครับจำได้กันอยู่แล้ว อ่ะต่อมาดูโจทย์ถาม โจทย์ถามว่าข้อใดถูกต้องข้อใดไม่ถูกต้องเห็นไหมโจทย์ถามข้อนี้ข้อใดไม่ถูกต้องก็คือข้อใดผิด นักเรียนจะทราบว่าเออถ้าเจอข้อสอบแบบนี้ถือว่าเป็นข้อสอบที่ยาวสิ่งแรกที่นักเรียนควรทำคือข้าม แล้วค่อยกลับมา เคลียร์แล้วเนาะแต่มาวันนี้ครูไม่ได้ข้ามอะไรเพราะครูมาเฉลยให้ดูแต่อยากให้เรียนทราบว่าควรข้ามแล้วค่อยกลับมาทำนะครับไม่งั้นมันช้า อ่ะมาเริ่มทำทีละข้อว่าข้อใดไม่ถูกต้องเนาะ ไม่ถูกต้องก็คือหาข้อผิดครับข้อแรกโจทย์ถามว่า ปีสองห้าสี่เก้ามีการผลิตรถยนต์ รถยนต์นั่งเนาะหนึ่งในสี่ของรถยนต์รวมนักเรียนก็ต้องดูปีสี่เก้าครับ นักเรียนเห็นไหมตารางหายดูครูนะ บางทีตารางหายเนี่ยหลายๆคนไปคิดตารางหายก่อนเนาะเห็นไหมตารางหายเนี่ยไม่ต้องคิดนะ ดูโจทย์ก่อนนี่ดูโจทย์ก่อนบางทีโจทย์ไม่ได้ใช้เลยใช่ป่ะอย่างข้อนี้ไม่ได้ใช้เลย นักเรียนจำไว้ถ้าโจทย์ไม่ได้ ถ้าโจทย์ไม่ได้หาตารางหายนักเรียนยังไม่ต้องคิด บางทีมันตารางหายก็จริงแต่ว่าโจทย์ไม่ได้ถามไงแกล้งเรา แต่บางครั้งโจทย์ก็ออกตารางเต็มอะไรก็แล้วแต่เรามีวิธีคิดทั้งหมดครูสอนไปแล้วเนาะหลักการคิดก็คล้ายกันแหละเหมือนกันแหละ อ่ะปีสี่เก้ารถยนต์รวมกับรถยนต์นั่งใช่ไหม ไฮไลท์ รถยนต์นั่งปีสี่เก้าคืออันนี้เนาะ หนึ่งสี่เก้าเจ็ดห้าสามเนาะ รถยนต์รวมก็คืออันนี้เนาะ ปีสี่เก้าเหมือนกัน ห้าเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่เนาะเขาถามว่าหนึ่งในสี่หรือเปล่าก็จับตัวเลขมาหารกันแค่นั้นเองเนี่ยครูทำตรงนี้เลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เลยก็ตั้ง ตั้งอะไรก็ได้เนี่ยได้หมดครับหนึ่งสี่เก้าเจ็ดห้าสาม หาร ห้าเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ หนึ่งสี่เก้าเจ็ดห้าสามหารห้า เก้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ ตัวเลขเห็นเนาะว่ามาจากไหนตรงนี้ครับตรงนี้ครับโอเคนะครับ จากนั้นเนื่องจากเราต้องการคิดแบบประมาณเวลาเราไม่พอใช่ไหมเรามาคิดแบบประมาณ ก็ประมาณดูครับ เราเรียนดูวิธีการประมาณเทคนิคการประมาณคือนักเรียนพยายามคิดเลขสองหลัก มันจะเป็นการประมาณที่มีความแม่นยำ จินตนาการเรียนดูครับ ถ้านักเรียนประมาณดูนะ ถ้านักเรียนมองไปที่เลขสี่นักเรียนจะประมาณได้เท่าไหร่ครับทำให้ดูคำๆนะ นักเรียนจะประมาณได้หนึ่งแสน เห็นปะเพราะอะไร เพราะว่าสี่มันน้อยกว่าห้าปัดทิ้งเหลือหนึ่งแสนนักเรียนคิดดูหนึ่งแสนกับหนึ่งแสนสี่ หนึ่งแสนกับหนึ่งแสนสี่มันห่างกัน เขาเรียกว่าห่างเกิน เห็นภาพปะ ครูพูดอย่างนี้ชัดเจนเนาะ ถ้าเรียนมองไปที่สี่อ่ะสี่มันน้อยกว่าห้าปัดทิ้งเหลือแสนเดียวแสนเดียวมันห่างเกินพอห่างเกินโอกาสที่คำตอบมันจะผิดมีสูงมากครูสอนนี้เข้าใจปะการประมาณค่าไม่ผิดครับสี่มันน้อยกว่าห้าปัดทิ้งได้แสนหนึ่งไงแสนสี่ก็ประมาณแสนหนึ่งแต่ นักเรียนต้องทราบว่าเราต้องมีไหวพริบถ้าเรียนประมาณอย่างเงี้ยมันห่างเกินห่างเกินข้อสอบจะผิดครับ มันจะได้ค่าไม่ตรงถูกปะได้ค่าห่าง ดังนั้นวิธีประมาณคืออย่างนี้เรียนครูสอนเทคนิคนะ ให้ประมาณโดยมองเลขสองตัวแบบนี้ตามครูดูครูไฮไลท์เลขสองตัว พอมองเลขสองตัวแสดงว่าต้องมองเลขตัวที่สามใช่ไหมใครไม่รู้จักการประมาณครูสอนไปแล้วเนาะมองไปที่ใต้คอมเมนต์นะครับ พื้นฐานการประมาณทุกคนต้องมีเนาะอันนี้ครูไม่พูดซ้ำแล้วเก้าใช่ปะ เก้ามันมากกว่าห้าใช่ไหมครับ ปัดขึ้น แบบนี้เนาะ เห็นปะหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันก็จะกลายเป็นแสนห้าแบบนี้ใกล้เคียงเห็นไหม เนี่ยใกล้เคียง เห็นปะต่อมา หาร มองไปที่เลขตัวที่สามใช่ไหมเจ็ด มันมากกว่าห้าก็ปัดขึ้น แต่มันเป็นเก้าไงเนี่ยมันเป็นเก้าก็ปัดเป็นสิบ ก็ต้องกระเถิบมาอีกตัวหนึ่งรู้เทคนิคการประมาณเนาะ การประมาณจริงๆอยู่ในคณิตศาสตร์ป ห้า นะครับเนี่ยครูไม่ได้โกหกนะครับคณิตศาสตร์ป ห้า ย้ำอีกทีครับการประมาณเนี่ยเด็กป ห้า ทุกคนเรียนแบบเนี้ย ใครไม่รู้มองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูสอนพื้นฐานกระดานชมพูไว้แล้วการประมาณค่า เจ็ด มันมากกว่าห้าปัดขึ้นแต่ปัดไปเจอเลขเก้า เก้าเป็นสิบก็ต้องปัดอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น ห้าเก้าเจ็ดก็กลายเป็นหกแสนใช่ไหม แบบนี้นะครับนักเรียนต้องทำแบบนี้นะไม่ใช่ประมาณเลยเลขสองตัว ครูเป็นหวัดนิดหน่อยครับเนี่ยเมื่อวานก็เลยไม่ได้อัดคลิปแต่วันนี้ครูตั้งใจมาอัดโอเคนะครับ ดังนั้นแปลว่านักเรียนต้องตั้งใจอ่านหนังสือทุกวันเนาะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะป่วยวันไหนโอเคนะครับ อ่าจากนั้นตัดครับ ศูนย์กี่ตัวเนี่ยสี่ตัวตัดทิ้งมันตัดกันได้ เห็นไหมคณิตศาสตร์ ต่อไป สิบห้า หนึ่ง สิบห้าอ่ะครูทำตรงนี้ก่อนนะก็ประมาณ สิบห้าส่วนหกสิบ ตัดต่อ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบก็ได้ออกมาหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมล่ะ ปีสี่เก้ารถยนต์นั่งเป็นหนึ่งส่วนสี่ของปี ทั้งหมดถูกปะของรวมทั้งหมด ดูตาราง ก็คืออันเนี้ย เป็นหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหม อันนี้เป็นหนึ่งเท่าอันนี้เป็นสี่เท่า ตามที่เราคิดแบบนี้ไม่น่าเชื่อนักเรียนประมาณก็ออกมาได้สวย แต่มันแล้วแต่นักเรียนต้องแม่นจริงโอเคนะครับ แต่วิธีตรงจะทำให้ได้ดีกว่า ข้อนี้เป็นไงครับกาไม่ได้เพราะมันถูกครูผ่าน เคลียร์ทุกอย่างไหมครับชัดเจนเนาะครูสอนชัดเจนเนาะ ทำไมต้องเอาเลขสองตัวครูเลขสองตัวในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเลขสองตัวนะเลขสองตำแหน่งในที่นี้แปลว่าโอกาส แม่นยำ โอเคไหมครับ เนี่ย แล้วไปดูตัวที่สามโอเคนะครับ ผ่านเนาะ ต่อมาแสดงว่าข้อแรกถูกกาไม่ได้เห็นปะเสียเวลาคิด ก็เหมือนเดิมนะ ต่อมาครับข้อแรกถูกแล้วนะเราคิดไปแล้ว ครูรอดโจทย์ซ้ำใครต้องการชีทชุดนี้ ไปรับได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับครูแปะไว้ให้ตลอดเนาะ วันนี้ครูอาจจะเสียง ขัดๆนิดนึงนะครับเนี่ยพอดีเป็นหวัดจริงๆครับแต่ว่าครูไม่สามารถหยุดได้ครับเนี่ยถ้าหยุด นักเรียนทุกคนก็จะไม่ทันสอบดังนั้นไม่ว่าครูจะป่วยหรือไม่ป่วย ครูจะพยายามอัดอย่างเต็มที่นะครับ ต่อมา โจทย์ถามว่า ปีสองห้าสี่แปดถึงสี่เก้าแสดงว่าเอารวมกันใช่ไหมเนี่ยโจทย์บอกรถกระบะรวม นักเรียนไปหารถกระบะรวมก่อน รถกระบะรวม สี่แปดสี่เก้านะ อันนี้สี่เก้าอันนี้สี่แปด เห็นปะไม่ได้ใช้ตารางหายเลยเห็นปะรถกระบะรวม ข้อนี้ไม่ได้ใช้เลยเห็นไหม นี่คือเลขสองตัวนี้ เอามาอะไรกันครับ แค่นี้เรียนเวลาเรียนคิดเอามาบวกกันหลายๆคนไปคิดลึกเกินไปใช่ไหม ดูครูสอนครูสอนตรงไปตรงมามากนะเอามาบวกกันใช่ไหม นักเรียนก็จับ เท่ากับเขียนบวกกันก่อน สี่ สาม หก หนึ่ง หก ศูนย์ บวกกับ สาม เจ็ด หก สาม สาม ศูนย์ นักเรียนก็บวกกันครับ ครูบวกมาให้แล้ว แปด หนึ่ง สอง สี่ เก้า ศูนย์ คอมมา ต่อมา เราทราบอยู่แล้วเนาะเราคิดเรื่องประมาณ <coughs> ครูขยับนิดนึง และตัวเลขที่แม่นยำในการประมาณก็คือสองตำแหน่งใช่ไหมครับครูไฮไลท์ มันแม่นยำที่สุดแบบนี้เนาะ เราก็ดูตัวที่สามครับตัวที่สามก็คือตัวสองใช่ไหมสองมันน้อยกว่าห้าปัดทิ้งใช่ไหมปัดทิ้งไม่ใช่ปัดหายไปเลยนะ ก็จะประมาณ แปด หนึ่งที่เหลือก็เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ใช่ไหมปัดทิ้งก็ต้องเหลือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ได้แล้ว เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายประมาณนะใครไม่รู้จักครับเครื่องหมายประมาณโอเคนะไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับเป็นเครื่องหมายประมาณหนอนสองตัวครับประมาณนั้น ผ่านรถกระบะรวมใช่ไหม ต่อไปเขาบอกว่า คิดประมาณร้อยละแปดสิบสามของรถยนต์ทั้งหมด เออ นักเรียนก็ต้องหารถยนต์ทั้งหมดก่อน รถยนต์ทั้งหมด ครูหาพื้นที่เนาะ รถยนต์ทั้งหมดรวมกันนะของสองปี รถยนต์ทั้งหมดคือตรงไหนครับ รถยนต์ทั้งหมด รถยนต์ทั้งหมดหาให้เจอนะครับเนี่ยคือตรงนี้ไม่ได้ใช้ตารางหายเลย รถยนต์ทั้งหมดคือตรงนี้ เอามาบวกกัน ห้าเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ใช่ไหม กับห้าสองศูนย์สามสามห้า อ่ะครูเอามารวมให้ดูเนาะ ก็จะเป็น ห้าเก้าเจ็ด สี่เจ็ดสี่ บวกกับ ห้าสองศูนย์ สามสามห้า เนาะขยับอีกทีนึง อืมประมาณนี้ ก็ได้ออกมาเท่าไหร่ครับ ครูขออนุญาตเขียนตรงนี้เลยเนาะเนี่ยขยับนะ ก็ได้ออกมา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยเก้า หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เก้าอ่าประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็ประมาณอย่างที่ครูสอนครับเวลาเราประมาณใช่ไหม ก็ต้องดูเลขตัวเลขสองหลัก ดูสีน้ำตาลนี้ใช่ไหม แล้วจากนั้นก็ไปมองตัวที่สาม ตัวที่สามมันน้อยกว่าห้าเห็นไหมก็ปัดทิ้งปัดยังไงก็ปัดเหลือศูนย์ไงหนึ่งหนึ่งศูนย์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 ใช่ไหม ก็จะกลายเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนเห็นภาพไหมครับแค่นี้หลายคนไปต่อไม่ได้ครูขออนุญาตขยับหน้าเนี่ย ขยับหน้าใหม่เลยนะอะไรเห็นไหมตรงนี้ โจทย์เขาบอกกี่เปอร์เซ็นต์ของการผลิตทั้งหมดนี่เวลาเราเทียบแค่นี้ ร้อยละแปดสิบสามคือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ทั้งหมดเราก็มาคิด แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครูอนุญาต ดูนะ นักเรียนก็มาคิด แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบสาม ส่วนร้อย ของรถยนต์ทั้งหมดก็คือคูณหนึ่งล้านที่เราประมาณมา หนึ่งล้านหนึ่งแสน อย่างนี้ใช่ไหม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ สามตัว จากนั้นนักเรียนตัดครับ นี้เห็นปะ แล้วเอาแปดสิบสามไปคูณประมาณเนาะแปดสิบสามไปคูณสิบเอ็ดแล้วก็เติมศูนย์ไป คูณได้อะไร คูณได้เก้าหนึ่งสามศูนย์สามตัวเห็นภาพไหมนี่แหละที่เรียกว่าร้อยละแปดสิบสาม มองภาพออกไหมครูเขียนชัดเจนเนาะ ร้อยละแปดสิบสามของทั้งหมดไงทั้งหมดคือหนึ่งล้านหนึ่งแสนใช่ปะนี่คือทั้งหมด ร้อยละแปดสิบสามของทั้งหมดคือเก้าหนึ่งสามใช่ไหม นี่ครูมาเขียนให้ดูคำๆตรงนี้นะ ร้อยละแปดสิบสามของทั้งหมดก็คือ เก้าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม แล้วกระบะรวมมีแค่เท่าไหร่กระบะรวมกระบะรวมมีแค่แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ แปดแสนหนึ่งหมื่น แปดแสนหนึ่งหมื่น แค่เนี้ย มันเท่ากันไหมนะตัวหนึ่งเก้าแสนอีกตัวหนึ่งแปดแสนข้อใดไม่ถูกต้องข้อนี้ไงครับไม่ถูกต้องเจอแล้ว นักเรียนก็ไล่แบบนี้ครับเราไม่รู้ว่าข้อไหนผิดข้อไหนถูกใช่ไหม เวลาสอบจริงแค่นี้เจอแล้ว แต่นักเรียนระวังถ้ามันอยู่ข้อสี่ขึ้นมาเราก็ต้องไล่คิดใช่ไหม ข้อนี้ตอบสองเนาะข้อนี้ผิดชัดเจนเนาะคิดเป็นนะครับเลื่อนคลิปครูดูได้เรื่อยๆนะแต่ยังไม่จบแค่นั้น ครูต้องการโชว์นักเรียนว่าไม่ว่าเราจะคิดข้อไหนคิดได้หมดไปดูช้อยสามนี่ว่าถูกจริงไหมช้อยสาม เราต้องคิดได้หมดเนาะช้อยสาม อ่าไปดูช้อยสามนะ ข้อนี้ถูกข้อนี้ผิดกา นะ ข้อนี้มันควรจะถูกใช่ไหมไปดูช้อยสาม ว่าถูกจริงไหม มันควรจะถูก ปีสี่แปด มากกว่าหนึ่งตันเป็นห้าร้อยห้าสิบสองเท่าของน้อยกว่าหนึ่งตันอ่าไปดูสี่แปด อันนี้สี่เก้าอันนี้สี่แปด เขาบอกอะไรนะครับ เขาบอกมากกว่าหนึ่งตันมากกว่าหนึ่งตันคืออันนี้ สามเจ็ดห้ามากกว่าหนึ่งตันเห็นไหม แล้วน้อยกว่าหนึ่งตันก็คือตัวนี้ น้อยกว่าหนึ่งตันเห็นไหมหกร้อยแปดสิบ มันคือสัญลักษณ์นะครับมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าหนึ่งตันน้อยกว่าหนึ่งตันก็คือสามเจ็ดห้าหกห้าศูนย์หารหกร้อยแปดสิบใช่ไหมอ่ามาตั้ง ครูตั้งโชว์เลยเนาะ ตั้งเลยก็ตั้งเอาตัวมากตั้งใช่ไหม สามเจ็ด ห้าหกห้าศูนย์ใช่ไหมครับ หาร หกแปดศูนย์ ครูย้ำเสมอใจเย็นเนาะอย่าเพิ่งตัดให้มองเลขสองตำแหน่งก่อน ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมครับ ถูกปะแล้วพอมองเลขสองตำแหน่งก็ พิจารณาตัวที่สาม มากกว่าห้าหรือเท่ากับห้าปัดขึ้นใช่ไหม อันนี้ก็จะประมาณสามแสน แปด หมื่น นี่เนาะสามแสนแปดหมื่นครับ ใช่ไหมครับ ตัวหนึ่งเป็นสามแสนแปดหมื่นหาเจอเนาะ สามแสนเจ็ดอะครับก็กลายเป็นสามแสนแปดหมื่นอีกตัวดูดีนะอีกตัวมองตัวนี้ มันน้อยกว่าห้าใช่ปะปัดทิ้งแต่ปัดทิ้งก็ยังเป็นคงเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมมันเลขศูนย์นะ ก็หารหกร้อยแปดสิบเหมือนเดิมเห็นเปล่า บางคนปัดหายเลยหกแปดตลกครับ ก็ศูนย์มันน้อยกว่าห้าไงก็ปัดทิ้งปัดทิ้งก็ปัดเป็นศูนย์ไงทำอะไรไม่ได้ก็ได้หกร้อยแปดสิบเหมือนเดิม จากนั้นนักเรียนก็ ตัดทิ้งแล้วตั้งหารหารยาวเนาะใครหารไม่เป็นครูสอนไปแล้ว หารยาวนักเรียนก็จะออกได้มาประมาณเห็นปะ ห้าร้อยห้าสิบแปด จุดแปดสอง อันนี้ได้ห้าร้อยห้าสิบสองถือว่าใกล้นะครับเนี่ยเราประมาณนะเห็นปะ ห้าห้าแปดกับห้าห้าสองมันก็คือห้าห้าเหมือนกันใช่ไหม นักเรียนบอกครูมันไม่ใกล้ใกล้มากเลยครับครูโชว์ถ้าเรารู้จริง ห้าห้าสองเดี๋ยวครูให้ดูคำ กับห้าห้าแปด ถ้านักเรียนพิจารณา ตัวเดียวสมมติคำคำ พิจารณาตัวเดียวใช่ปะ ปัดขึ้น หกร้อย พิจารณาตัวเดียวปัดขึ้น หกร้อย เท่ากันเด้ปะ เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ถูกแล้วเนาะ ประมาณห้าร้อยห้าสิบสองเท่า ก็คืออันนี้เวลาเราประมาณออกมาเห็นไหม ค่าประมาณมันจะไม่เป๊ะนักเรียนต้องทราบนะขึ้นชื่อว่าประมาณถูกไหมครับ ก็ได้เท่ากัน ต่อมาสรุปข้อนี้ถูกเนาะครูคิดโชว์ข้อสุดท้าย ข้อนี้ถูกข้อนี้ผิดค่ะ ข้อนี้ถูกไปดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายหลายคนคิดคิดเยอะมากทั้งๆที่มันง่ายครับดูครูครับ ในปีสี่เก้า การผลิตรถโดยสารมากกว่าสิบตันไปดูก่อนสี่เก้า สี่เก้า รถโดยสาร อืมอันนี้สี่แปดนะ สี่เก้ารถโดยสารมากกว่าสิบตันคืออันนี้ปะก็คือเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหม แล้วต่อมา และการผลิตรถกระบะน้อยกว่าหนึ่งตัน ปีสี่เก้านะกระบะน้อยกว่าหนึ่งตัน รถกระบะน้อยกว่าหนึ่งตัน ก็คืออันนี้ปะ รถกระบะน้อยกว่าหนึ่งตัน เห็นภาพใช่ไหม รถโดยสารมากกว่าสิบตันไปดูครับรถโดยสารมากกว่าสิบตันขอขยับเห็นไหมรถโดยสารมากกว่าสิบตันก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนาะ แล้วก็รถกระบะน้อยกว่าหนึ่งตันก็คือสี่ร้อยสามสิบเอ็ดเนาะ อืมครบแล้วมีอัตราการเปลี่ยนแปลงในทิศเดียวกันดูดีๆนะทิศเดียวกันคืออะไร ถ้าหลายคนไม่รู้ดูทิศเดียวกันแปลว่างี้เทียบกับปีสี่แปดไงเรียนดู ปีสี่แปดมันผลิตได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีสี่เก้าก็คือปีใหม่อันนี้ปีเก่าใช่ปะปีเก่าคือปีสี่แปดปีเก่าผลิตได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีใหม่ผลิตได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแสดงว่ามันผลิตได้น้อยลงทิศทางลดลงถูกปะ ปีเก่าผลิตได้หกร้อยแปดสิบอันนี้ปีเก่า ปีใหม่ผลิตได้สี่ร้อยสามสิบเอ็ดแสดงว่ามันลดลงเห็นปะ แล้วถ้านักเรียนจำครูสอนได้พูดคำๆเนาะ เวลาตัวเนี้ยมันจะออกมาติดลบใช่ไหมเราคิดแล้วอะมันจะออกมาติดลบ ถูกปะ เพราะว่ามันคือหดตัวใช่ไหมครับเรียนมันคือหดตัว ใช่ไหมครับประมาณนั้นเนาะมันจะออกมาลบเนาะแต่นักเรียนไม่ต้องสนใจขนาดนั้นนะข้อนี้ไม่ต้องดูใช่ไหมครับมันมาในทิศทางเดียวกันไงคือลดลงใช่ไหมพอลดลงปุ๊บก็แสดงว่ามันดำเนินการในทางทิศเดียวกัน เป็นอัตราที่นักเรียนเรียกในนามอัตราการหดตัวของเศรษฐกิจนั่นเอง หดตัวแสดงว่าข้อนี้ทิศทางเดียวกันก็คือทิศทางลงครับ ข้อนี้ถูก เมื่อถูกทั้งหมดโจทย์ถามข้อใดไม่ถูกต้องตอบสอง เวลานักเรียนเห็นโจทย์พวกนี้เห็นไหมครับต้องข้ามก่อนเนาะแล้วค่อยย้อนมาทำถึงจะเสร็จครูสอนเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะหวังว่าคลิปนี้คงเข้าใจลึกซึ้ง อาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์ต่อไปพรุ่งนี้เนาะเรามาลุยเงื่อนไขสัญลักษณ์กันนักเรียนจะเข้าใจทุกอย่างแต่ใครไป warm up ก่อนก็ได้นะครับครูบอกไปเมื่อกี้แล้วว่าครูใส่ ไว้ใน playlist แล้วเนาะ อ่ะก่อนจบครับการจะทำเรื่องตารางได้นักเรียนต้องรู้อะไรบ้างต้องรู้จักบริหารเวลาข้อไหนควรทำข้อไหนข้ามถูกปะ อยากได้เอกสารไหมครูแจกไปแล้วครับเอกสารเนาะ ประมาณค่าตัวเลขทำยังไงหารยาวทำยังไง หารสิบหารร้อยหารพันทำยังไงใช่ไหมครับแก้สมการทำยังไงย้ายข้างครับเรื่องตารางใช้การย้ายข้างเนาะ ระบบจำนวนเต็มบวกเต็มลบบวกลบกันยังไงถูกไหมครับคอร์สติวทุกวิชาครับครูมีทั้งหมดเนาะแปะทุกอย่างไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับนักเรียนมีอาวุธทุกอย่างอยู่ที่นักเรียนจะหยิบอาวุธมาใช้หรือเปล่าแค่นั้น ครูสอนนักเรียนทุกอย่างแบบจริงจังนะครับเรียนครูไม่ได้สอนเล่นๆคนอื่นบอกว่าคลิปร้อยชั่วโมงครูมากกว่านั้นอีกมั้งนักเรียนไปดูครับครูเป็นพันชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> พูดกันขำๆนักเรียนไปดูคลิปครูครับคลิปครูไม่ได้มีแค่นี้เนาะครูแปะคลิปเพิ่มเติมพวกนี้เขาเรียกคลิปเพิ่มเติม อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เนาะ เพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ไปดูได้ครับจะปกปิดทุกอย่างปกปิดจุดอ่อนให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นักเรียนจะแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องซีเรียสเนาะมีภาคกมีภาคกพิเศษมีภาคกท้องถิ่นมีภาคกกทมมีภาคกอัยการ มีภาคกครูผู้ช่วยหลายๆคนสอบได้หลายสนามครับดังนั้นก็ มีความรู้วันนี้เพื่อวันหน้าแน่นอนครับนักเรียนไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ